กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้กันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านทั้งท่านผู้ชมเก่าและท่านผู้ชมที่มาใหม่เลยนะครับผมและที่สำคัญเนี่ยขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่แวะเข้ามารับชมรับฟังนะครับโอเคนะผมเดี๋ยววันนี้จะมาลุยเหมือนเดิมนะฮะเอาเป็นว่าฝากท่านผู้ชมกดไลค์คนละ1ไลค์ก็จะเริ่มคลิปเพื่อเป็นกำลังใจหน่อยละกันนะครับกดกันหรือยังนะถ้ากดกันแล้วก็ขอบคุณมากเลยครับผมอ่ะเดี๋ยวจะดูตัวประกาศก่อนนะครับผมโค้ดวันนี้นะครับ FF-ONE24 นะครับเดี๋ยวจะไปที่กรอกโค้ดเพื่อแลกเปลี่ยนนะครับ โอเคยังใช้ได้อยู่นะครับผม ได้มา50บูทนะฮะโอเคอ่ะ เอาเป็นว่าใครนะครับผมที่ไม่อยากดูตรงนี้ก็สามารถกรอข้ามไปได้เลยนะครับส่วนใครที่อยากรับชมก็สามารถรับชมไปพร้อมกันได้นะครับ โอเคนะครับผมก็เอาเป็นว่าวันนี้นะครับผมจะเป็นอัพเวล7แล้วกันนะฮะ โอเค อ่ะท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเอาเป็นว่าผมไปจัดการอะไรให้เรียบร้อยก่อนละกันท่านผู้ชมครับเดี๋ยวไว้ผมเข้าเกมแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราเจอกันหน้าตัวเกมอีกทีหนึ่งละกันนะครับผม เอาละครับผมก็เข้าได้จริงนะครับตอนนี้ผมอยู่ในเกมเรียบร้อยแล้วท่านผู้ชมครับนี่เลยนะครับผมนี่เซตเหมือนเซตสไตล์ไฮไลท์จัดเลยท่านผู้ชมครับนี่เลยจะมีเป็นหัวขาวนะครับถ้าปิดปากลาวานะครับผมตาฟ้าเสื้อ ASUS นะครับผมแล้วก็กางเกงนอนนะครับผมนี่ skin หมัดด้วยนะครับผมเป็น skin หมัดไฟนะครับ โอเคสไตล์ก็ประมาณนี้เลยท่านผู้ชมครับ โอเคนะครับผมเดี๋ยวไปดูท่ากันดีกว่าท่านผู้ชมครับนี่มีท่าอัพเวล8ด้วยท่านผู้ชมครับนี่แล้วก็ท่าเวล7ประมาณนี้เลย นะฮะแล้วก็มีท่าไก่นะท่าวิ่งนินจาประมาณนี้ท่านผู้ชมครับอ่ะเดี๋ยวเริ่มจากท่าเวล8เลยแล้วกันท่านผู้ชมครับนี่ ประมาณนี้เลยนะครับผมอย่างตึงท่านผู้ชมครับ โอเคนะผมต่อไปเป็นท่าพาราเฟลท่านผู้ชม นี่ท่ายังสวยท่านผู้ชมครับท่านี้ โอเคนะครับผมต่อมาเป็นท่า M4 ท่านผู้ชมครับท่า M4 นะ นี่เลยอย่างเท่ท่านผู้ชมครับท่านี้ โอเคนะครับผมและก็ท่านี้น่าจะเป็นท่าโปรดของสำหรับใครหลายๆคนนะครับผมท่า AK นะฮะ บอกเลยว่าทั้งเท่ทั้งตึงนะผู้ชมท่านี้ โอเคนะครับผมต่อไปนะครับผมเฮ้ย ท่าวิดพื้นแบบยกขาท่านผู้ชมครับนี่วิดพื้นแบบยกขา อย่างตึง นี่เลยนี่ครับผมประมาณนี้นะแล้วก็เป็นท่าไก่ท่านผู้ชมครับ นี่เป็นท่าไก่นะ แล้วก็ตัวนี้เป็นท่าหมัดจริงจังนะครับผมนี่ ประมาณนี้เลยนะครับผมและสุดท้ายเป็นท่าวิ่งนินจานะครับผมนี่เลยนะฮะ โอเคนี่ครับผมประมาณนี้แล้วกันนะครับเอาเป็นว่าใครที่ดูมาถึงตอนนี้แล้วยังไม่ได้กดไลค์ยังไม่กดติดตามฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยแล้วกันนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับผมลงคลิปใหม่ทุกวันนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วก็จะได้มารับชมก่อนใครนะฮะโอเคคลิปนี้ก็ขอบคุณท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งแล้วกันที่ได้เข้ามารับชมรับฟังเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ใน part ต่อไปสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายครับผม